สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง อดีตสสพัทลุงนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ระบุว่ากรรมยุติธรรมเสมอผมเคยทำคดีเรื่องหนึ่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาผู้ต้องหาแยกกันเป็นหลายคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอ้างยี่ประกอบธุรกิจคนต่างด้าวฟอกเงิน ผู้ต้องหาไม่ได้รับการประกันตัวมีตำรวจท่องเที่ยวคนหนึ่งเข้าไปในเรือนจำหลายครั้งบังคับขู่เข็นให้ผู้ต้องหารับสารภาพนอกเรือนจำก็ไปบังคับพี่และบังคับพ่อแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าให้ผู้ต้องหารับสารภาพถ้าไม่รับสารภาพจะจับดำเนินคดีทั้งครอบครัว และจะนำผู้ต้องหาที่ยังเล็กมากไปเลี้ยงที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พ่อแม่และพี่ชายของผู้ต้องหาไม่รับสารภาพและถูกดำเนินคดีจริงๆแต่ผมสู้คดีจนเขาชนะ มีคลิปเสียงการข่มขู่ของตำรวจท่องเที่ยวนายนี้ ต่อมาตำรวจท่องเที่ยวนายนี้มารับกับผมว่าเขาจำเป็นต้องทำเพราะนายสั่งนายต้องการให้ผู้ต้องหารับสารภาพ ตำรวจท่องเที่ยวรายนี้บอกว่ากว่าเขาจะสอบเป็นนายร้อยตำรวจได้ลำบากมากครอบครัวยากจนพ่อแม่ภูมิใจที่เขาเป็นนายร้อยตำรวจอย่าเอาเรื่องเขาเลย ผมฟังแล้วเกิดใจอ่อนไม่ได้เห็นใจนายตำรวจคนนี้หรอกแต่เห็นใจพ่อแม่ของเขาที่อุตส่าห์ขายไร่ขายนาส่งลูกเรียนจนจบนายร้อย ผมบอกทีมทนายความทุกคนว่าให้ยุติอย่าร้องเรียนนายตำรวจคนนี้เลยสงสารพ่อแม่ของเขา บิ๊กโจ๊กน่าจะรู้จักตำรวจคนนี้ดีกรรมยุติธรรมเสมอ เรื่องตำรวจปะทะตำรวจเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียคนเพราะเมื่อผลประโยชน์ลงตัวเขากอดเอวกันเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเคยว่าความให้จำเลยคดีเรือฟินิกซ์ล่มที่จังหวัดภูเก็ตต่างชาติเสียชีวิต สี่สิบเจ็ด คน คดีนั้นบิ๊กโจ๊กเป็นหัวหน้าทีมคลี่คลายคดีของสตช จุดแข็งของบิ๊กโจ๊กคือมีทีมตำรวจที่ฝีมือดีในการสอบสวนสืบสวนผมว่าทีมนี้เป็นทีมกฎหมายฝีมือดีเบอร์หนึ่งของสตชก็ว่าได้ ผมชนะคดีอั้งยี่ฟอกเงินแต่จำเลยไม่ได้ประกันตัวในคดีประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ผมถามผู้พิพากษาว่าคดีประมาททำให้คนตายทำไมถึงไม่ให้ประกันผู้พิพากษาพูดถึงบิ๊กโจ๊กด้วยครับพูดยังไงอย่ากล่าวเลย ผมถามเพื่อนของผมที่เป็นผู้พิพากษาในศาลอื่นว่าทำไมคดีประมาททำให้คนตายศาลไม่ให้ประกันเพื่อนผมที่เป็นผู้พิพากษาพูดว่าต้องให้ผู้พิพากษาคิดแบบตุลาการหากผู้พิพากษาคิดแบบข้าราชการก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนผมพูดแค่นี้ผมบรรลุธรรมเลยว่าในคดีใหญ่ๆถ้าผู้พิพากษาไม่คิดแบบตุลาการแต่คิดแบบข้าราชการยากที่จะให้ความยุติธรรมกับประชาชน เรื่องคดีเรือฟินิกซ์ล่มบิ๊กโจ๊กและทีมตำรวจรู้ดีว่าท่านทำอะไรไปผมไม่กล่าวมันจบไปแล้ว แต่อยากบอกว่าครอบครัวของจำเลยแม้ชนะคดีบ้านแตกสลายขาดน่าสงสารเวทนา ผมดูชะตากรรมของบิ๊กโจ๊กในขณะนี้แล้วเหมือนคดีที่ลูกความผมเคยโดนมาเป๊ะๆมีนายตำรวจบางคนที่บิ๊กโจ๊กหอบหิ้วไปทำคดีเรือฟินิกซ์โดนคดีบ่อนการพนันกับบิ๊กโจ๊กอัศจรรย์ยิ่งนัก ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปกรรมเท่าไหร่แต่วันนี้ผมเชื่อว่ากรรมครับ ไม่อาฆาตมาตร้ายใครอโหสิให้ทุกคนไปแล้วขอให้ทุกคนที่ทำคดีเรือฟินิกซ์พ้นกรรมที่ได้กระทำไว้